เขาไปลำพึงกันเองวัดนี้รวยแล้วบ้าง ไม่มีวัดไหน นะจ๊ะที่ มีคำว่ารวยหรือจน มันขึ้นอยู่กับงานที่ทำแหละ ถ้า อยากจะทำโปรเจกต์เล็กก็วัดเล็กๆแต่อยากทำโปรเจกต์ใหญ่ก็ขยายวัด มันก็แค่นั้นเอง ไม่มีรวยหรือจนเพราะถาวรวัตถุที่สร้างขึ้นมาเอาไปขายไม่ได้ มันจะเป็นของสมภารหรอกนะวัดรวยแต่สมภารจนน่ะ เออ ก็ <laughs> เอามาทำงานพระศาสนา <laughs> บางทีก็บอกว่าอืมต้องรวยแล้วจึงจะมาวัดพระธรรมกายได้ไม่ใช่นะ ครูไม่ใหญ่ไม่เคยถาม statement ใครเลย ไม่ใช่อ่ะขอดูก่อน เออ ตัวดำเข้าวัดได้ตัวแดงห้ามเข้าเออ <laughs> ไม่เคย ตั้งแต่สร้างวัดมาเนี่ยไม่เคยเลย เออ บางคนบอกเข้าไม่ถึง อ่ะครูไม่ใหญ่ก็ขอพูดบ้างว่าก็ไม่เข้ามาถึงนี่เออ <laughs> ก็มีขาก็เดินเข้ามาถึง ก็แค่นั้น <laughs> บางคนบอกพบยากเออ สำคัญว่าพบที่ไหนต่างหาก <laughs> แล้วก็เวลาไหนอืม <laughs> ครูไม่ใหญ่อยู่กุฏิแต่ว่าไป ดูที่หน้าวัดอ้าวไม่เจอเออเอาก็มาอยู่คนละที่ เนี่ย <laughs> แล้วเวลาเวลา ถ้ามาตรงเวลาก็เจอกัน คือ บวชมานี่นะจ๊ะ เจอคนดื้อที่สุดในโลก อยู่ในกระจก ครูก็อย่าไปยืนดูเอ๊ะใครนะ หน้าคล้ายเรา คนนี้ดื้อที่สุดในโลก ต้องถูกสอนบ่อยๆเพราะฉะนั้นเนี่ย หกวันเนี่ยจะสอนตัวเอง ว่ามันดื้อไม่ให้โลภไม่ให้โกรธไม่ให้หลงเนี่ย มันก็ไม่ใช่ง่ายนะนี่ไม่ให้รักไม่ให้ชังไม่ให้ยินดีไม่ให้ยินร้ายเนี่ยอย่างนึกว่าหมูนะมันยากนะสองคำเนี่ยก็ต้องคอยสอนตัวเองก่อน แล้วหนึ่งวันกับวันอาทิตย์ แบ่งปันความรู้ เอามา ชวนกันนั่งหลับตานี่ไงไม่ได้พบยากนะนี่พบง่ายแต่ให้ให้มา ตรงวันเวลา เออนี่บอกไว้หมดแล้วนะเนี่ย